ของเล่นฟุ่มเฟือย vs ของเล่นประหยัด ของเล่นฟุ่มเฟือยกับ ตัวนี้ก็น่าเบื่อแถมยังเดินไม่ได้อีกด้วยโธ่ เล่นม้าดีกว่า ขี่ม้า ฮิ วู้ฮู้ เฮ้ย กับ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  นี่น่าเบื่อจังเลยอ่ะเนี่ยเลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้เยอะด้วยเนี่ยชนนู่นชนนี่ตลอดเลยเนี่ย โอ้ยมันจะไม่ไหวแล้วนะ หาซื้อใหม่มันก็เป็นม้าเป็นกวางมันก็เหมือนเดิมอีกอะ โอ้ ถ้างั้นให้แม่ซื้อช้างให้ดีกว่า ช้างแบบตัวใหญ่ๆขึ้นไปขี่ได้จริงแล้วก็แบบเดินได้ด้วยหลบสิ่งกีดขวางได้เฮ้ยไปขอแม่ดีกว่า ของเล่นประหยัด
เย้ปังกับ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  กับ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 เย้ สนุกจังเลย สนุกจังเลย มาตา แล้วมาขึ้นมาเดี๋ยวอุ้มโอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวคิดดาเดี๋ยวพาไปเที่ยว นี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวฮิฮิฮิกับ ฮิฮิฮิกับกับฮิฮิฮิ
ของเล่นฟุ่มเฟือยเล่น balance wheel ดีกว่า ว้าวสนุกจังเลย เฮ้ยเล่นหลบแบบเล่นหลบสิ่งกีดขวางดีกว่า เอ้ยแม่ ว้าว สนุกจังเลย นี่เล่นถอยหลังดีกว่า เย้ เฮ้ยสนุกจังเลยเฮ้ย แต่ว่าเราขอแม่ซื้อล้อเดียวไฟฟ้าไปตั้งนานแล้วแม่ก็ไม่ยอมซื้อให้สักทีเนี่ยต้องเล่นแต่ balance wheel เนี่ย
ของเล่นประหยัด วันนี้ฉันลงวันนี้ไปเที่ยวดีกว่า ชี้ด้วยชี้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเดินถอยหลังเนี่ยไม่เอาแล้ว ไม่เอานะเอาทางนี้ โอ๊ยไม่เอาแล้วเก็บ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 
ของเล่น ฟุ่มเฟือย Pop It ยักษ์อุ้ย อุ้ยนี่ก็หนักเกินไป ไม่ดีไม่ดี แถมก็จะกดหมดเป็นชาติแน่ ไหนดูสิ Pop It ยูนิคอร์นสีม่วงอุ้ย <laughs> plain plain ไม่มีสีสันสดใสอะไรเลยแอปเปิ้ลอุ้ยสีใสรุ้งสวยดีแต่ โอ้โห กดไม่ค่อยดีเลยเนี่ย เอ้ย อันนี้กดแรงดีป้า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 อ้ายนิ้วจะหักอยู่แล้ว ฉันไม่ชอบเธอ อันนี้ตัวต่อเหรอ เฮ้ยจะ ลำบากต่ออีกไม่เอาดีกว่า อุ้ยแข็งจะตาย อันนี้ Pop It ของแท้ แต่แท้แล้วจะยังไงอะแข็งกดไม่ดี โอ้ย เฮ้ย Pop It หมดแล้วเนี่ย Pop It ของเรามันมีแค่นี้เหรอเนี่ยโหไม่มีอันที่ถูกใจเลยอะ ของเล่นประหยัด
ฮ่าฮ่าสนุกจังเลยก่อนให้บี ใช่ไหม
ของเล่นฟุ่มเฟือย เล่นตุ๊กตารายดีกว่า อ้าวสวัสดี ฉันชื่อพุทรานะ ส่วนฉันชื่อแอปเปิลส่วนฉันชื่อมังคุด อ้าวสวัสดี ว่าแต่ทำไมเมืองไทยมันร้อนมากเลยนะเธอใส่ชุดเสื้อกันหนาวทำไมหรอจ๊ะ อ๋อ ก็เพราะว่าฉันน่ะมีเสื้ออยู่แค่ตัวเดียวนะสิ โอ้เฮ้ยชุดก็มีอยู่แค่นี้ แม่ไม่ยอมซื้อให้ จะเปลี่ยนเสื้อให้น้องชมพู่ เอ้ย น้องพุทราเอ้ย น้องแอปเปิ้ลเจ้ย ก็เปลี่ยนไม่ได้เนี่ย มีชุดอยู่แค่เนี้ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงแล้วโถแม่ คนอื่นเขามีบรายกันเป็นสิบสิบตัว เรามีอยู่แค่3ตัวเสื้อผ้าก็น้อยนิดโถดูสิมันจะไปเล่นอะไรได้แค่3ตัวเนี่ย ของเล่นประหยัด
อุ้ยตุ๊กตากระดาษแล้วฉันจะแบ่งชุดให้เธอนะ นี่เป็นไงสวยจังเลยวะทำไมเธอเป็นนางสวยแบบนี้เนี่ย ฉันไม่เอาอ่ะ ชุดนี้ ไม่ชอบ นี่เธอใส่ชุดนี้ได้ไหมอ่ะ เธอใส่ชุดนี้เลยชุดนี้ฉันลืมให้เธอใส่ไปเลยอ่ะ
ของเล่นฟุ่มเฟือย โถเอ้ยอะไรเนี่ย บอกให้แม่ซื้อแกรนด์เปียโนแบบเสียงมันจะได้กังวานกว่านี้ แม่ก็ไม่ยอมซื้อให้แค่เปียโนไฟฟ้าเนี่ย แล้วมันเสียงมันก็ไม่ค่อยพอเนี่ย ดูดิโธ่แค่เปียโนไฟฟ้ามันไม่พอสำหรับเราหรอก ของเล่นประหยัด
เธอดีทำไมเป็นหนูแล้วของกัน ไปเป็น ก็เอ้ยกาไก่ ก็เอ้ยกาไก่ ชื่อยาคอ ชื่อยาคอ
ของเล่นฟุ่มเฟือย เสร็จเรียบร้อยแล้วโถ ดีจริงๆเลยนะ Apple Pencil ก็ใช้ดี iPad ก็ว่าได้ดีมากเลยนี่แอปนี้ก็ดีมากเลยนะเนี่ย นี่ทำอย่างนี้ได้ด้วย ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลจ้าปู ว่าไง ฮะ เธอซื้ออะไรนะ iMac เฮ้ยจริงเหรอ อะไรนะเอาไปวาดรูปจอใหญ่สะใจมาก โอเคโอเคปู โถยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ของมันต้องมีนะ iMac เนี่ยโอ้โหดู iPad สิโอ้โหจอเล็กกระติดนึงเพื่อนๆเขามี iMac จอใหญ่กันเบิ่มเทิมอันเนี้ยไม่ว่าแล้วโถเอ้ยของเล่นประหยัด
วาดรูปดีกว่า เป็นต่างแบบภาพ แบบนี้เลยวงใหญ่ แล้วก็กินได้ ต่อไปวาดเป็น ทิปจิ้ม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 อันนี้เป็นต้นไม้เป็นภูเขาเป็นบ้านหนู เป็นบ้านเราหนู ขีดมีเส้นแถว ตกแต่งบ้านหน่อยตกแต่งมาสักหน่อยนี่นะนี่นะเห็นไหมแม่สีมันออกเนี่ยสีมันออกแล้วนี่นะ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 สวยจังเลยวะ ฮะอีกทีหรืออีกที
ของเล่นฟุ่มเฟือยกาชาปองโถช่วงนี้ไม่ได้ไปที่ญี่ปุ่นเลยนะก็ต้องขายที่เมืองไทยนี่แหละลูกละ100ก็ถือว่าไม่ได้แพงนะนี่แกะอันแรกเลยดีกว่า มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่เฮ้ยนกขอให้อายได้อันที่อยากได้เถอะ นี่โถไม่ได้อันที่อยากได้เลยอ่ะ ไม่ดีเลยอันนี้โถ ผิดหวังมาก อันนี้ล่ะไหนดูสิอันนี้เป็นแบบผู้หญิงอย่างนี้ไหนดูสิโอ้ยน่ารักอันนี้ดีแต่ งานไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ยตาเลอะไปหน่อยไม่เอาไม่เอาไม่ดีเลยไหนเปิดอันนี้สิมันจะเป็นอะไรนะ อุ้ยไข่ขี้เกียจ แต่ว่ามันไม่ค่อยน่ารักอะแถมไม่ใช่อันที่อยากได้ด้วยอะนี่อันที่อยากได้คืออันนี้ต่างหากเราที่มันเป็นเครปช่างมันเถอะไงอันสุดท้ายแล้วความหวังของหมู่บ้าน เอ๊ะ อันนี้ก็เหมือนจะดีนะแต่ว่ามันเอาไปใช้จริงอะไรไม่ได้ด้วยอันเล็กกระจิตนึงมันจะเอาไปใส่เหรียญยังไม่ได้เลยเนี่ย โหผิดหวังจังเลยกาชาปองคราวนี้ไม่ดีเหมือนคราวก่อนๆเลยอะของเล่นประหยัด
แม่วันนี้ไปขายไข่มาได้วันนี้เราไปขายไข่สูเราได้ตั้ง2,000ว้าวเราได้เหรียญเย้ดีใจจังเลย ว้าว สวยจังเลยแม็กกี้ ว้าวหมา น่ารักจังเลยแมวอีกแมวแมว แมวแมวเมีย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 วอุ้ยได้ตั้งหลายตัวเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เมียวเมียวห้องห้อง ปุดแว่นไปตรงนี้
น้องๆ คะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นของฟุ่มเฟือยหรือของประหยัดก็ตามเนี่ย เราจะมีความสุขกับมันได้ก็ขึ้นอยู่กับใจของเรานะคะ